วันนี้ก็ตลบอบอวลไปด้วยความรักนะครับ ก็จะเห็นมีการจัดกิจกรรมกันในหลายพื้นที่ เดี๋ยวเรามาดูกันในวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
นอกจากการบอกรัก นอกจากการมอบช็อกโกแลต มอบดอกไม้ดอกกุหลาบให้กับคนที่เรารักแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังเป็นที่นิยมกันคือเอาสติกเกอร์รูปหัวใจไปติดให้กับคนที่เราชอบ ติดให้กับคนที่เรารัก ถ้าถามว่านักเรียนรักคุณครูมากขนาดไหน ให้ดูภาพนี้ครับ
สุดท้ายจริง นักเรียนคนใดมีสติกเกอร์ ให้นำมาติดคุณครูในตอนนี้ครับ เชิญครับ เร็ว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  เออ ติดฮอดดากเรามาที่นี่
เอาหมดแล้วหมดแล้วสติ๊กเกอร์ล่าสุด
ตอนตอนนี้ท่านรองท่านรองก๊อฟโดนปิดปากแล้วนะคะ
มิสวาเลนไทน์รักมากติดมากคุณครูท่านนี้นักเรียนปิดไปถึงปากเลยค่ะพูดไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ เออนี่แหละครับ ที่โรงเรียนเทพปัญญาจังหวัดอุดรธานีนะครับเขาจัดกิจกรรมวันวาเลนไทน์กันโดยให้เด็กนักเรียนเอาสติกเกอร์รูปหัวใจสีสันรูปทรงต่างๆมาติดให้กับคุณครูให้คุณครูยืนเรียงกันแบบนี้นะครับแต่ละท่านก็จะมีประวัติมาอยู่แล้วครูคนนี้ดุครูคนนี้ตีเจ็บเป็นยังไงนักเรียนก็จะรักใครก็ไปติดคนนั้นนะครับแล้วคุณครูผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยนักเรียนบอกว่าครูเนี่ยขี้บ่น
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อยังไงคะ
ก็ติดเข้าไปเลยที่ปาก
อ๋อเอาสติกเกอร์มาติดตรงปากครู
ติดตรงปากครูนี่ครูท่านนี้
ไม่ให้ครูพูดหนึ่งวันโอ้ใช่ไหมคะโอ้กลายเป็นลิฟต์ไปเลยนะคะเนี่ย
เออคนในคลิปก็พูดว่านี่ไม่ต้องทาลิปเลยนะครับติดสติกเกอร์จนปากแดงไปหมดนี่แถมกินเข้าไปด้วยเข้าปากไปด้วยหนึ่งดอก
โอ้รัก
นะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยก็รักคุณครูจริงๆเป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันนะครับในวันวาเลนไทน์ประจำปี
มากๆ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ก็จะเห็นว่าแต่ละท่านเนี่ยตัวนี่เต็มไปด้วยสติกเกอร์บางคนนี่แทบมองหน้าตาท่านไม่ออกเลยนะ
จะปิดตาออกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือ
ครับ
มองไม่เห็นนะคะ
เนี่ยทั้งตัว
ลูกตาเกือบปิดแล้วว่าเออทั้งตัวเลยอ่ะไม่มีจุดว่างเลย
ทั้งตัวจริงๆ ครับ หลังจากที่คลิปคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะครับก็กลายเป็นไวรัลเข้าไปทันทีครับมีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกิจกรรมดีๆแบบนี้ส่งเสริมให้เด็กๆได้แสดงออกถึงความรักนะครับแล้วแน่นอนหลายท่านก็แซวถึงคุณครูอย่างท่านนี้ดูที่โบกมือให้คือมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
สติ๊กเกอร์เต็มตัวไปหมดจนเขาบอกไม่อยากจะนึกเลยนะว่า ตอนไล่แกะสติ๊กเกอร์เนี่ย จะทำกันยังไงคนเดียวไหวไหม ชาวเน็ตบางคนบอกนี่อาจารย์ท่านนี้เหมือนลูกนิมิตเลยครับ เต็มไปหมดเลยเต็มตัวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่นะฮะกลายเป็นสร้างสีสันทีเดียวนะครับที่อุดรธานีนะครับ
อืมก็ ค่ะก็เป็นความสุขนะคะระหว่างคุณครูแล้วก็นักเรียนนะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะอยากจะขอร้องให้ถ่ายคลิปตอนแกะออกมาให้หน่อย <laughs> ช่วยกันแกะยังไงรีวิวทีนะโอ้โหนี่มาเป็นแผ่นเลยคุณผู้ชมแปะซะเลย